สวัสดีครับพี่น้องครับ พา พามาเบิ่งแดดพี่น้องเลย แดดนี่อย่างมาคักมาแน่มาโพดมาโพดกันเนาะเนี่ย มาถือเดินปูนอีกต่างหากครับ โอ้ยชินฮอดปากซองได้บัดเนี่ย บ่มีห่มบ่มีเงาบ่มีหยังจักหน่อยนะครับ ฮ้อนเอาหลาย โอ้ เนอะอุณหภูมิผมมาต่างจากปากซอง โมเมนต์บัก หกเจ็ดองศาพุ่นเลยนะ ปากซองวานเฮ็ดงานแบบโอ้โหสบายเย็นเย็นจนหนาวครับถ้าเข้าห่มนี่คือหนาวเลย แดดเนี่ยมาคักมาเนี่ยกระดอกกระเดียโอ้ ตอนนี้เวทีเขาก็ได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ปาดแดด พอแม่เลย อะละอ้าปากใช่ไหมนะครับ ฮ้อน
มันต้องนั่ง แหลม เงินยังไงได้แท้เราเนี่ย
<laughs> เอาเร็วเร็วเร็วสี่สิบนาทีแล้ว ว่าสี่สิบแล้ววะ บ่ายสอง เกือบบ่ายสอง บาทีเขาตั้งกัน เที่ยงกว่าเกือบบ่ายโมงแล้วเที่ยงกว่า อ่ะเร็ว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 ต่อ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  ครึ่งชั่วโมงแล้วเร็ว เอาลงไหลนี่เลยก็ได้ได้ล่ะเสาไฟเนาะมันพื้นปูนดอกมุนเนาะปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียว ลงซอยกันแป๊บเดียว ตั้งตู้ได้เลยแล้วเลย โอ้ขึ้นมาถึงมีลมใครเนี่ย โอ้อยู่ข้างใต้พื้นมันสังกะสีบังเลื่อนเนี่ยผมมีลมเลยครับ อ่าจันยานจันยานบ่เข้าได้น่ะจันยานเอ้ย มันขาตัวล็อกได้น่ะ โคม มันขาตัวล็อกเออ บนคือบ่ไปดึงไฟเราเราบ่เป็นน่ะ
ไหน
มันน่ะ
โอ้ยบอกยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น ทั้งนี้ดึงขึ้นทั้งนี้ยกลงมันก็ลง
แม่นมันมันขามันมันขาตัวล็อก
ถึงแล้วงัด
มันขาตัวล็อกแต่ว่าเออ
เฮ้ยเฮ้ย เออเออเออ โอ้หลังงานที่โตก็เป็นตาย่านเลยเฮ้ย เข้าเข้าเข้าโอ้ไปซ้อนแล้ว
กูย่านย้อนมึงนี่แหละบักฮานะ ห้องหาหมาย
เข้าเข้าเข้าเป็นจังซั่นนะ
ถ้ามึงไปอีกคนนึงเป็นสามเท่าเลยมั้ย
อ๋อสามสามเต่าไว้รุ่นหนึ่ง
เอาบอกงัดข้อกินกันบ่ปองนึงบ่ เอาบอกว่าสองแขนนะบ่
โอ้แขนยาวเว้ยถ้าแขนท่อกันผมผมเล่นเลย ผมที่เล่นเองเลย มาซ้ำกันนะ
เร็ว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  เร็วเร็วครึ่งชั่วโมงได้แล้ว
ไปไป ไป
โอ้น้ำเย็นขายดีครับเมื่อเนี่ย กระติกแรกเกลี้ยงแล้วครับ นี่ขั้นตอนเอาบันไดลงครับพอบันไดลงก็เอานั่งร้านลงก็จบแล้วครับ เหลือนั่งร้านซ้ำนี่แหละครับก็แล้วละ
เอาก้อนได้เปรียบเหรอ
โอ้ยถ้ามันมีครบกันเยอะไหมย่านเนี่ย อ๋อ โอ้มีลมไม้ใครนะครับเพราะได้หันใจนะ มามามาเร็วๆอาจารย์นกคุก เป็นไงเออ ชินฮอดปากซองบ่ ชินฮอดปากซองมือบันนี่บ่ ชินฮอดอากาศไหม <laughs> ครับคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับเลี้ยงเฮ็ดก่อนบัดหน่อย